เพราะว่าเรานั้นนะคะจะมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มค่ะที่ภูมิใจนำเสนอมากเลย นี่ก็คือนิตยสารนะคะ JGB ค่ะ ว้าวเขานั้นนะคะเป็น JGB Magazine ค่ะฟรีแมกกาซีนที่จะแนะนำทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าค่ะ พร้อมคูปองนะคะ ส่วนลดร้านอาหารญี่ปุ่น สาระความรู้ แล้วก็เก็บข้อมูลการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนรับนิตยสารกันฟรีๆได้ที่เว็บไซต์นะคะ JGB Thai ดอท คอม ค่ะ หรือว่าดาวน์โหลดนะคะกับ JGB Application ของเขานั่นเองค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการแบบว่ารับประทานอาหารรวมไปถึงค่ะกับอีเวนต์โปรโมชั่นต่างๆจาก JGB กันแบบสบายๆกันเลย ได้ที่ App Store นะคะ แล้วก็ Google Play นั่นเองค่ะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าง่ายๆแบบนี้เขาจะมีแจกให้ทุกๆเดือนเลยนะ แล้วก็หน้าเนี้ยที่ปุ้ยคั่นเอาไว้ เพราะว่าเรานั้นจะมีในส่วนที่จาก Shop Channel ของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็น Amber Pot ของเราเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูนะคะว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งานอย่างไร รวมไปถึงค่ะกับขนมหวานของเราด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นถั่วแดงนั่นเอง แล้วก็ยังรวมไปถึงที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ทั้งหมดเลยนี่ว้าวหน้าตาน่ารับประทานเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ ในซอสของเราค่ะว้าวแล้วก็ด้านบนหน้าตาน่ารับประทานหมดเลยนี่ เป็นชูกระดงค่ะ แล้วก็ตัวนี้ โอ้ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทานขึ้นมาทันที รวมไปถึงค่ะกับอุปกรณ์ของเราด้วยอยู่ด้านนี้ นั่นก็คือเป็นตัวที่เปิดกระป๋องนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้อยู่ในเล่มนี้แล้วก็จาก Shop Channel ของเราค่ะ ถึงได้บอกคุณผู้ชมค่ะว่าลงทะเบียนกันเถอะค่ะ กับ JGB Magazine ของเขาที่แจกฟรีทุกๆ เดือนเลยนะคะ แล้วก็ทุกวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง ใครสนใจเข้าไปได้นะคะกับ JGB Thai ดอท คอม ค่ะอ่ะ อันนี้ก็มอบให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของสไตล์แบบไลฟ์สไตล์แบบญี่ปุ่นนั่นเอง